สวัสดีจ้า วันนี้มีแนวทางฮานอยของวันที่ ยี่สิบหก มาฝากนะจ๊ะ ก่อนอื่นเรามาดูของวันที่ สิบห้า ก่อนเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ เมื่อวานนี้นะคะ มาดูตัวรูปก่อนเนาะ ให้หกกับเจ็ดนะคะ ก็หกกับเจ็ด หกก็มาที่เฉพาะกิจนะคะ เจ็ดก็มาที่พิเศษนะคะ หกกับเจ็ดบนล่างเลยนะ ปกติ แล้วก็มา วี ไอ พี ข้างบนเนาะ อ่า ตัวรูปของเรานะคะส่วนตัวเจาะของเรา หกศูนย์ หกสอง หกสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก นะ หกศูนย์ ของเราก็มาที่เฉพาะกิจนะคะ เฉพาะกิจเนาะ เออ ไปเข้าแต่เฉพาะกิจนะทุกคน ล่างนะจ๊ะ แล้วส่วนตัวเจาะของเราคู่หนึ่งก็คือ สามเจ็ด นะคะ โอเค ยังมาสามหน่อย สุดท้ายให้เราอยู่นะคะ มาที่พิเศษนะคะ พิเศษล่างเนาะทุกคน อ่า ส่วนตัวกันของเรามาที่ ห้าเจ็ด นะ ห้าเจ็ด ของเราเข้าตัวนี้ ถ้าใครเลือกคู่นี้ก็ได้ที่ เจ็ดห้า ปกติล่างนะทุกคน อ่า ส่วนอีกคู่หนึ่งของเราก็คือ หกหนึ่ง มา มาท้ายสุดเลยนะทุกคน หกหนึ่ง มาที่ เนี่ย ถ้าใครเลือกคู่นี้ก็จะได้ หกหนึ่ง มาที่ วี ไอ พี บนนะจ๊ะ วี ไอ พี บนนะคะ ก็นี่แหละ ถึงบอกว่าถ้าใครชอบสามตัวให้ตัดเล่น เลือกชุดใดชุดหนึ่งก็ได้นะจ๊ะ เพราะว่าตัดเล่นเนี่ยก็จะได้แบบนี้เนาะ อ่า ถ้า อ่า แล้วก็หวังว่าตัวเจาะของเราจะมาสามหน่วยให้ทุกคนได้ไปเป็นแนวทางกันเนาะ วันนี้นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้คู่ไหนไปเป็นแนวทางไปดูกันเลยจ้า มาจ้า มาดูของวันที่ ยี่สิบหก นะทุกคน วันที่ ยี่สิบหก หนึ่งเก้าหกแปด นะคะ วันศุกร์แล้วนะ วันศุกร์แล้วฮะ ฮานอยรวมนะคะ ของเราฮานอยรวมนะ ตั้งแต่เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกตินะ วี ไอ พี นะจ๊ะ ให้วันนี้ให้ตัวรูดนะคะ ให้ตัวรูดที่ วันนี้ให้เลขสี่กับเลขห้าแล้วกันนะคะทุกคนนะ วันนี้ต้องปรับปรับสูตรนะคะ วันนี้ปรับสูตรนิดนึงนะคะ ทุกคนนะ เพราะว่าสูตรเดิมของเรานะ เอ่อ ชอบมาน้อยเลขน้อยสองสองนะ แม่หมอจะพยายามให้มาสามหน่อยนะคะ เพื่อทุกคนจะได้นำไปเป็นแนวทางได้นะคะ ก็ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าก็ คอยตามกันดูนะจ๊ะ ตัวเด่นวันนี้นะคะ ให้ที่เลขสี่นะคะ วันนี้จะให้ที่ ให้ที่ สี่ศูนย์ สี่เจ็ด แล้วก็สี่ห้านะคะทุกคน ตัวรองนะคะ ตัวรองให้ที่ ตัวรองให้ที่ ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ให้ที่ห้าเก้านะทุกคน ใครจะนำไปเป็นตัวรูดไปรูด นะคะเลือกไปเลยได้เลยนะคะทุกคนนะที่เหลือจะเป็นตัวกันนะคะ นะ ตัวกันของเรานะคะ วันนี้นะคะให้ที่ ให้สองตัวไปก่อนนะคะวันนี้มี เด่นเบิ้ลนะคะวันนี้มีเด่นเบิ้ลนะคะทุกคนนะ ให้สี่สี่แล้วก็ ให้สี่สี่และห้าห้าแล้วกันนะคะทุกคน อ่าตัวกันของเรา แล้วสามตัวของเราก็จะเป็น สองสามห้านะวันนี้นะ สองสามห้า สี่หนึ่งห้านะ อ่าสี่หนึ่งห้า ใครชอบอย่าลืมตัดเล่นแล้วกันนะคะทุกคนนะ อีกคู่หนึ่งก็คือ ห้าศูนย์เจ็ดนะคะ เพราะเราปรับสูตรใหม่นะคะวันนี้ปรับสูตร เอาอีกสูตรหนึ่งมาลงนะคะเพราะว่า อีกสูตรหนึ่งของเรานะ ค่อนข้างจะเข้าสองหน่วยเลขเยอะแต่ ช่วงนี้สามหน่วยของเราอ่าค่อนข้างไม่ ค่อนข้างหลุดบ่อยนะคะก็เลยปรับสูตรอ่าเอาสูตรที่ อ่าพิเศษ แรกๆนะคะเอามาปรับดูนะคะก็ค่อนข้างเดินดีวันนี้ก็ปรับเอาสูตรนั้นมาปรับให้ ลงให้ทุกคนได้ดูนะคะให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะมีเข้ามีหลุดนะคะ เมื่อวานก็เป็นสูตรนี้แหละค่ะที่ลงให้นะคะ อาจจะไม่ได้เรียงตัวนะคะ คู่เลขที่ชอบเป็นการส่วนตัวในวันนี้นะคะ ให้คู่นี้นะคะ ให้คู่นี้ แล้วก็คู่นี้นะคะทุกคนนะใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะก็ชอบทั้งหกชุดนะคะวันนี้ก็สวยดีนะคะเลขสวยอยู่นะมอง เทียบกับหลายๆสูตรที่ ทำไว้นะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะโชคดีเฮงปังๆเนาะใครชอบตัวรูดไปตัวรูดใครชอบตัวเจาะไปตัวเจาะใครชอบตัว กันนะคะตัดเล่นอย่าลืมตัดเล่นนะทุกคนนะคะใครมีตัวเด่นตัวเองก็มาตัดดูนะคะอาจจะได้โชคได้ทรัพย์นะไปนะคะก็แล้วแต่คนชอบเนาะก็ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็ขออวยพรทุกคนเนี่ยเฮงๆปังๆนะคะรับโชครับทรัพย์กันทุกคนวันนี้ขอกล่าวคำว่าโชคดีและสวัสดีจ้า